เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมแถวยานาง คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะแคนดี้ไม่ได้จะมาร้องเพลงให้คุณผู้ชมฟังนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องบทเพลงแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าอย่างที่ได้ยินอยู่ในชื่อเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเห็ดกันค่ะ ซึ่งเห็ดเนี่ยนะคะ ตามธรรมชาติเดิมเนี่ยจะขึ้นตามท้องถนนหรือว่าท้องทุ่งชนบททั่วไป แต่สำหรับปัจจุบันนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่อีกต่อไปแล้วค่ะ เห็ดสามารถขึ้นได้ในชุมชนเมืองหรือแม้กระทั่งบ้านหลังเล็กๆของคุณผู้ชมนั่นเองก็สามารถขึ้นได้ เพราะว่าเรามีนวัตกรรมใหม่นะคะ เกี่ยวกับเห็ดที่ยังสามารถเพิ่มรายได้เสริมได้ดีอีกด้วยละค่ะ แต่ว่านั่นเรื่องน่าสนใจขนาดนี้นะคะ เราคงต้องพูดคุยกันเพิ่มเติมแล้วละค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณอุณารินทร์กิจไพบุญทวี หรือพี่จ้าเอ๋เจ้าของธุรกิจสถานีเห็ดและผู้ริเริ่มพัฒนาเห็ดแนวใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ หลายๆคนนะคะคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับพี่จ๊ะเอ๋เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าเธอเคยมาออกรายการกับเราแล้ว แล้วก็เรียกได้ว่าผลตอบรับดีมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้แคนดี้ก็เลยเชิญเธอมาอีกครั้งหนึ่งพี่จ๊ะเอ๋คะสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่รู้จักกับสถานีเห็ด
ค่ะ
หรือว่าใครที่อยากรู้จักแล้วแต่อยากจะรู้จักเพิ่มขึ้นอีก พี่จ๊ะเอ๋แบบช่วยแนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับสถานีเห็ดให้คุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็คือสถานีเห็ดของเราเนี่ยนะคะ ก็คือได้ เอ่อ ริเริ่มนะคะ นวัตกรรมในการเพาะเห็ดแนวใหม่ ก็คือสามารถที่จะเพาะเห็ดเป็นรายได้เสริม หรือว่าต้องการที่จะเพาะเห็ดเป็นอาชีพ หรือแม้แต่คนที่รักสุขภาพอยากจะเพาะเห็ดรับประทานเอง ก็สามารถที่จะมาเพาะเห็ด หรือว่ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการเพาะเห็ดที่สถานีเห็ดของเราได้ ซึ่งตั้งอยู่ที่คลองสามรังสิตนะคะ ก็เดินทางง่ายๆ ใครที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเพาะเห็ดครบวงจร ก็ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ และจากที่เราได้เคยทำความรู้จักกับเรื่องของสถานีเห็ดไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
และตอนนี้สถานีเห็ดของพี่จ๊ะเอ๋ค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีส่วนไหนที่ให้บริการเพิ่มเติมไหมคะ
โอ้ต้องบอกว่าจริงๆตรงนี้นะคะ ก็อยากที่จะบอกในส่วนของคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเพาะเห็ดครบวงจร ตอนนี้สถานีเห็ดของเรานะคะ ก็ได้เปิดเป็น เอ่อ สถานที่ท่องเที่ยว เกี่ยวกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเรื่องของการเพาะเห็ดนะคะหรือว่าเป็นเกษตรแนวใหม่นะคะที่สามารถจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเพาะเห็ดครบวงจร
ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยว ค่ะ
ใครที่ เอ่อ อยากจะมีที่ท่องเที่ยวใกล้ๆบ้านนะคะ ก็มาได้เลยค่ะ สถานีเห็ดคลองสามของเราเนี่ยก็ยินดีต้อนรับนะคะ เราก็จะมีจุดนะคะ ที่ต้องใช้คำว่าเป็นบอร์ดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะเห็ดก็คือจะรู้จักเกี่ยวกับเห็ดสายพันธุ์ต่างๆมากขึ้น
อืม
รู้วิธีในการเพาะเห็ดนะคะ รวมไปถึงการดูแลรักษาเห็ด และก็กระบวนการในการแปรรูปผลิตภัณฑ์เห็ด ก็คือจากเห็ดที่เรารับประทานกันสดๆเนี่ย
อืม
มันสามารถที่จะแปรรูปได้ ไม่ว่าจะนำมาเป็นน้ำพริกนะคะ
อืม
นำมาเป็นเครื่องดื่ม
ค่ะ
หรือว่าอาจจะมาทำเป็นเห็ดสามอย่างที่หลายๆคนเนี่ยชอบรับประทาน ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้
ค่ะ
มาดูได้ครบวงจรที่สถานีเห็ดของเรา
ค่ะ คือเรียกได้ว่าเรามีการให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนทั่วไปอย่างนี้
ค่ะ
และสำหรับในเรื่องของสถานศึกษาหรือว่านักเรียนอย่างนี้ล่ะคะเราให้
อ๋ออันนี้ค่ะ ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะคะ อยากที่จะให้ เอ่อ สถานศึกษานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของกลุ่มชุมชน เป็นอบต อบจ หรือว่าในส่วนของผู้ที่นะคะ อยากจะมีอาชีพเนี่ย
อืม
นะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของการเรียนรู้การเกษตรแนวใหม่
ค่ะ
ต้องใช้คำว่าเกษตรแนวใหม่นะคะที่รู้จักในเรื่องของการจัดสรรระบบน้ำนะคะในเรื่องของการใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็สามารถที่จะมาได้นะคะอาจจะเป็นการทัศนศึกษาหรือว่าอยากที่จะมาท่องเที่ยวก็มาได้เลยค่ะเป็นหมู่คณะก็ติดต่อมาที่สถานีเห็ดนะคะแล้วก็แจ้งว่าจะมีคนมาขนาดไหนนะคะต้องการที่จะมาสัมมนาอยากจะมาดูกิจกรรมนะคะเราก็มีในเรื่องของการต้อนรับมีการจัดเป็นทัวร์ให้เห็นเลยว่าอ่ะมาถึงกระบวนการเพาะเห็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในอดีตเปรียบเทียบกับปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะคะระบบเพาะเห็ดแนวใหม่สไตล์สถานีเห็ดเนี่ยมันดูแล้วมันง่ายนะคะมันสบายมันเอ่อเป็นระบบอัตโนมัติอย่างไร
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เราสามารถที่จะไปเพาะได้ที่บ้านเนี่ยนะคะไม่ว่าพื้นที่ที่บ้านคุณจะมีมากมีน้อยเนี่ยสามารถที่จะนำชุดเพาะเห็ดนะคะขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยไปตั้งได้
ค่ะ ก็จะเป็นวิธีแนะนำที่สามารถให้คุณผู้ชมหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยสามารถนำไปเกิดกับประโยชน์สูงสุดได้
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเรื่องที่น่าสนใจที่แคนดี้สนใจมากๆก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือจุดขายของเอ่อฟาร์มสถานีเห็ดของเราเนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวจุดขายคือตรงไหนคะ
ค่ะจุดขายของสถานีเห็ดนะคะก็คือเรื่องของการเพาะเห็ดครบวงจร
อืม
และเป็นการเพาะที่ง่ายไม่ต้องทำขนาดใหญ่ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ
อืม
เวลาทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนไทยเราเองหรือแม้แต่ต่างชาติเขาก็นิยมในเรื่องของการรับประทานเห็ดกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าหันมารับประทานเพื่อดูแล
ค่ะ สุขภาพ
รักษาสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นการทานเห็ดสามอย่างไม่ว่าจะเป็นการทานเห็ดชนิดต่างๆปัจจุบันเนี่ยคนก็รู้จักเห็ดมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการโปรโมทในเรื่องของเอ่อเห็ดทางการแพทย์หรือว่าเห็ดเป็นยาจริงๆกระบวนการในการเพาะเห็ดชนิดต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ยากเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มีความรู้เฉพาะกลุ่มแต่ถ้าหากว่าเราเรียนเรามาศึกษาเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะใช้คำว่าเปิดโลกเปิดวิสัยทัศน์ทำให้เราเนี่ยมองเห็นว่าการเพาะมันไม่ใช่เรื่องยากเราจะสามารถอยู่ในกระบวนการไหนของการเพาะเห็ดบางคนอาจจะเก่งในเรื่องของการทำทำงานในห้องแลบนะคะอาจจะทำเชื้อเห็ดอ่าบางคนอาจจะบอกว่าในแหล่งชุมชนมีวัตถุดิบทางธรรมชาติที่สามารถจะมาทำก้อนเพาะเห็ดคุณก็สามารถที่ไปทำก้อนเพาะเห็ดบางคนเก่งในเรื่องของการเปิดดอกเห็ดนะคะก็คือจากก้อนเพาะเห็ดเนี่ยสามารถเจริญเติบโตออกมาเป็นดอกเห็ดเราก็จำหน่ายดอกเห็ดบางคนค่ะบอกว่าเราเก่งเรื่องการตลาดเราเพาะไม่เป็นเราก็ไปรับซื้อเห็ดจากเกษตรกรหรือว่าผู้ที่เพาะเนี่ยนะคะไปจำหน่ายในพื้นที่ต่างๆแต่บอกว่าเราเป็นกลุ่มแม่บ้านเราอยากที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมาเรียนรู้หรือว่าอยู่ในขั้นของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของธุรกิจการเพาะเห็ดมันมีหลายจุดมันมีหลายส่วนนะคะซึ่งเราจะได้มาถามตัวเองมาดูซิว่าเอ๊ะเราเนี่ยเหมาะกับส่วนไหนในกระบวนการเพาะเห็ดซึ่งต้องถือว่าเป็นกระบวนการที่มีอนาคตเป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่าการเพาะเห็ดก็คือการผลิตอาหารให้กับมนุษย์ ในโลกอนาคตอย่างแท้จริง เพราะว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่าสูงนะคะ
ค่ะ
ปลอดสารพิษ
ค่ะ
แล้วก็ยังช่วยรักษาสุขภาพอีกด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้ อันนี้คงจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ย เอ่อ หันมามองอยู่ว่าตัวเองเหมาะจะทำอะไร
ให้ ค่ะ แล้วสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจที่กำลังชมอยู่ล่ะคะ พี่จ๊ะเอ๋ช่วยแนะนำเบอร์ช่องทางการติดต่อให้กับคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าหากว่าเราซื้อนะคะ หรือว่าสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย รวมไปถึงชุดของขวัญปีใหม่ค่ะ ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของเรานะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มัชรูมสเตชัน ดอท คอม ก็คือสถานีเห็ดของเรานั่นเอง หรือแม้แต่โทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่ศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์อื่นๆค่ะ ที่สามารถจะโทรไปสอบถามได้ก็คือ ศูนย์แปดศูนย์ เก้าสี่เก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ ศูนย์แปดศูนย์ เก้าสี่เก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ และอีกหมายเลขหนึ่งนะคะ ที่ใช้ในการติดต่อก็คือ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ สามสี่สอง หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด อันนี้ก็เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ส่วนสถานีเห็ดของเราเนี่ยก็เปิดให้ทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเป็นประจำทุกๆวันค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจต้องรีบติดต่อกันเข้ามานะคะ ตามเบอร์ที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะแคนดี้ต้องขอขอบคุณพี่จ้าเอ๋ค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยเรื่องราวดีๆกับเรากับในเรื่องของสถานีเห็ดขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ